เรื่องของภัยแล้งเรื่องของไฟป่าพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดแพร่นะคะทางด้านของจังหวัดแพร่เองค่ะนำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดก็นำทีมลงพื้นที่เพื่อที่จะไปติดตามการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาภัยแล้งไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ของอำเภอวังชิ้นค่ะ ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ค่ะเป็นประธานการประชุมตรวจติดตามการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งและการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่โดยนายวิทิตเที่ยงไทยในอำเภอวังชิ้นได้นำเสนอการเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งโดยมีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอวังชิ้นมีการประชุมศูนย์เป็นประจำทุกเดือนนะคะสำหรับการเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ปฏิบัติและเครื่องจักรกลมีรถบรรทุกน้ำของอปทจำนวนสิบคันเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการได้แก่อปพรจำนวนหกร้อยคนอสจำนวนสิบคนค่ะกำนันผู้ใหญ่บ้านจำนวนเจ็ดร้อยเจ็ดสิบคนเครื่องสูบน้ำของอปทจำนวนยี่สิบเครื่องซึ่งที่ผ่านมามีการสร้างแหล่งกักเก็บน้ำอย่างเช่นทำนบกระสอบทรายขุดเจาะบ่อบาดาลขุดสระและมีการแจ้งประชาชนปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยค่ะ
ในส่วนของการเตรียมการเพื่อแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันของอำเภอวังชิ้น ก็มีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอวังชิ้น และก็จัดตั้งศูนย์อำนวยการระดับท้องถิ่นจำนวน แปด แห่งนะครับ จัดชุดปฏิบัติการลาดตระเวนการควบคุมไฟป่าเคลื่อนที่ สอง ชุด ชุดละ สิบห้า คน จำนวน สามสิบ คน จัดตั้งชุดอาสาดับไฟป่าหมู่บ้าน เจ็ดสิบเจ็ด ชุด ชุดละ สิบ คน รวม เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คน พร้อมทั้งจัดชุดสนับสนุนการปฏิบัติการประจำตำบลจำนวน เจ็ด ตำบล และการให้ความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนด้วยครับ